สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีเปลี่ยนลูกยางดึงกระดาษ ลูกยางแยกกระดาษนะครับ อาการ ไม่ดึงกระดาษนะครับของเครื่อง Fujifilm นะครับ C325 นะครับ หรือว่า C328 นะครับผมอาการไม่ดึงกระดาษนะครับ ดึงกระดาษได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูวิธีเปลี่ยนลูกยางดึงกระดาษ แล้วก็วิธี เปลี่ยนลูกยางแยกกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวพาไปดู วิธีเปลี่ยนลูกยางแยกกระดาษนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางแยกกระดาษให้กระดาษขึ้นทีละแผ่นนะครับ ถ้ากระดาษขึ้นพร้อมกันทีละหลายแผ่นนะครับ ก็สามารถเปลี่ยน ตัวนี้ได้เลยนะครับ ลูกยางแยกกระดาษนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ ก็ให้เรา ปลดล็อกตรงนี้นะครับ หาไขควงแบนก็ได้นะครับมานะครับ ผม ปลดล็อกตรงนี้นะครับ ลูกยางมันก็จะดีดขึ้นนะครับ งัดล็อกตรงนี้แล้วก็ ลูกยางมันก็จะดีดขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ ก็สไลด์ออกมาเลยนะครับ นี่ครับก็จะได้มาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับ ก็ ปลดล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ออกนะครับ นี่ก็จะสไลด์ออกได้ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนะครับ เราซื้อมาลูกยาง มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สมมติผมเอาตัวใหม่มานะครับ เราก็เอาตัวใหม่มาเสียบ เอารูเดิมนะครับ แล้วก็ดูล็อกนะครับ มันจะมีล็อกเห็นไหม ข้างล่างก็ ใส่ลงตรงล็อกนะครับ แล้วก็ดัน ลงมา ข้างล่างให้ตรงล็อกนะครับ ผม ทำให้ดูดีๆนะครับ ใส่ข้างล่างให้ตรงล็อกนะครับ แล้วก็สไลด์มาให้ตรงล็อกนะครับ ตัวกิ๊บล็อกมันจะเข้าล็อกของมันเองเลยนะครับ เห็นไหม พอแค่เราใส่ข้างล่างให้ตรง เสียบตรงนี้ให้ตรงนะครับ ผม พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเสียบใส่ รูนี้นะครับ มันจะมีทางของมันนะครับ ใส่ถูกทางนะครับนี่ครับ มันจะมีล็อกใหญ่เล็ก ๆ นะครับ เอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็เสียบลงไปนะครับ แล้วก็ เสียบล็อกตรงนี้ให้เข้าล็อก นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกยางแยกกระดาษนะครับ ผม ต่อไปเราไปดูวิธี ถอดเปลี่ยนลูกยางดึงกระดาษนะครับ ผม ลูกยางดึงกระดาษนะครับ ก็ให้เราหงายเครื่องขึ้นนะครับ หงายเครื่องขึ้นนะครับ นี่นะครับลูกยางดึงกระดาษของเรานะครับ ผม นี่มันจะมีล็อก นะครับ มันจะมีล็อกนะครับ ให้เรางัดล็อกลงมานิดนึงนะครับ ไม่ต้องงัดเยอะนะครับ เดี๋ยวหัก แล้วก็สไลด์นะครับ สไลด์ออกมาพอเรางัดแล้วก็สไลด์ออกด้านข้าง นะครับ สไลด์ออกมาอย่างนี้ครับ มันก็จะหลุดมาได้ง่ายเลยนะครับ เห็นไหมมันจะมีล็อกของมัน พอเรางัดปั๊บแล้วก็สไลด์ออกนะครับ นี่ก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผม ลูกยางดึงกระดาษนะครับ วิธีใส่นะครับ มันจะมีเห็นไหมครับ ข้างในมันจะเป็นบวกตัวบวกแบบนี้นะครับ ที่แกนมันนะครับ มันก็จะเป็นบวก ถ้าเราใส่ไม่ลงล็อก มันจะใส่ไม่ได้นะครับ ให้เราหมุนหมุนหมุนจนมันลงล็อกนะครับ เวลาใส่ก็ เสียบให้ตรงนะครับ เสียบให้ตรงแล้วก็หมุนหมุนหานะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเข้าล็อกได้ปกติ กิ๊บล็อกตรงนี้ก็จะไปล็อกกับ ด้านบน มันก็จะไม่ออกมาถ้าเราไม่งัดออกนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมวิธีเปลี่ยนลูกยางดึงกระดาษง่าย ๆนะครับ ผม ก็สามารถถอดออกเปลี่ยนออกเองได้เลยนะครับ โอเคครับผม ยังไงถ้าเจออาการไม่ดึงกระดาษหรือว่าดึงกระดาษหลายแผ่นนะครับ ดึงบ้างไม่ดึงบ้างก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ